สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หายหน้าไปนานเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กางจะพาไปที่จังหวัดนครนายก ไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลกันค่ะ เป็นไงคะ เสียงน้ำตกดังมากเลยนะคะ กางก็เลยจำเป็นต้องเบาเสียงของมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของที่เขื่อน เป็นช่วงเวลาที่เขาปล่อยน้ำนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ร่มรื่นมาก อากาศก็เย็นสบายดีค่ะ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ มาท่องเที่ยวกันที่นี่ เยอะอยู่นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่ารถมาจอดเที่ยวที่นี่กันแบบคึกคักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กางก็กำลังนั่งรถส่วนตัวนะคะ ไปเพื่อที่จะไปขึ้นเขื่อนนะคะ เขาก็จะมีกรวยกั้นเป็นช่องๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็เลยมีมาตรการที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะ โดยให้เข้ามาตรวจแล้วก็รับสติกเกอร์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะไว้ที่หัวไหล่ข้างขวา แล้วเราก็สามารถเดินทางขึ้นไปบนเขื่อนได้ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีร้านค้ามากมายนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นมีคนเล่นน้ำด้วย ก็น่าสนุกดีนะคะ นี่นะคะ ผ่านวงเวียนไป อีกสักครู่เราก็จะขึ้นไปยังด้านบนของเขื่อนนะคะ ก็ต่อแถวกันนะคะ รถก็ไม่ติดมากนะคะ ช่วงนี้ก็โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็ปิดความเป็นส่วนตัวให้เขาสักหน่อยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเวลาขับรถ ก็ขับสบายๆเรื่อยๆนะคะ โดยใช้เกียร์ออโต้ที่ดีธรรมดา ก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยมาเที่ยว ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เขาก็ดูแลดีนะคะ ก็จะเห็นมีคนมาคอยตัดหญ้าทำความสะอาดต่างๆ ถนนหนทางก็ดีค่ะ นี้เราก็ขับรถขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่นะคะที่ไม่เคยมา ทุกอย่างก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ แป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ ก็จะเป็นโค้งไม่กี่โค้งเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ มีคนทำความสะอาดสองข้างทางด้วย ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะขึ้นเนิน ซึ่งไม่ชันมาก ซึ่งเราขับได้สบายๆเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ นี่ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของเราแล้ว เราจะมาหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ ก็ไปตามป้ายแล้วก็ตามกรวยที่เขากำหนดนะคะเพื่อนๆ ตามมาตรการความปลอดภัยในช่วงนี้นะคะ โหเพื่อนๆดูดิ รถเพียบ มีร้านอาหาร มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายขนม อาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ คงไม่ต้องเอามานะคะ ซื้อที่นี่รับประทานกันได้เลย มีรถกอล์ฟด้วย สุดยอดเลย ดูสิคะเพื่อนๆขนม นักท่องเที่ยว มีทุกวัยเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ ลงทะเบียนในการที่จะขึ้นเรือไปเที่ยวในเขื่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เราก็จะถ่ายบรรยากาศ ของรถ ที่มาท่องเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ จองรถกอล์ฟนะคะ ซึ่งเขาจะพาไปเที่ยวตรงที่เขื่อนนะคะ ขับไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าให้เดินก็คงจะไม่ไหวอะค่ะเพื่อนๆ เพราะมันกว้างใหญ่มากเลย ลมก็แรงค่ะเพื่อนๆ มีร้านค้ามากมาย เดี๋ยวเราไปลองดูกัน นี่ไงมีร้านกาแฟด้วย มีชาวต่างชาติมาก็เยอะนะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เห็นสะพานที่อยู่ไกลๆนู้นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวกางจะเดินไปตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะคะ เพื่อนๆมันก็ไกลเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราลองเดินไปดู แล้วจะได้ชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทางด้วย โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าบนสันเขื่อนเขาจะแบบจัดได้เป็นระเบียบอย่างนี้นะคะ ตามป้ายต่างๆเพื่อนๆมาถ่ายภาพเซลฟี่เป็นที่ระลึกกันได้นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว หยุดถ่ายรูปสักนิดนึง โอเคมาถึงกันแล้วนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะ นี่เราถ่ายกลับย้อนไปที่ร้านกาแฟเมื่อกี้นะคะ นู่นเนี่ยอยู่ไกลลิบๆเลย อ้าวเรือออกพอดี เพื่อนๆเห็นเรือไหม ซูมเข้าไปใกล้ๆสิ นั่นไงเรือ น่าสนุกเนาะ จะต้องแบบไปไกลมากๆอ่ะ ถ้ามีโอกาสคราวหน้ากางจะนั่งเรือไปนะคะ แล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่กางมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง ดูน้ำสิคะ เสียงก็ยังดัง เพื่อนๆสนุกไหมคะ นี่เป็นการเที่ยวแบบ สั้นๆของเรานะคะ ดูบรรยากาศของเมืองนครนายก บนสันเขื่อนนะคะ ว่างมากเลยเนาะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมายืนตรงนี้นะ มันจะเป็นอากาศที่เย็นสบายมากเลย ตอนนี้กางคิดถึงร้านกาแฟแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปดีกว่า ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีป้ายบอกประวัติของเขื่อนนะคะ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวตรงไหนบ้าง เพื่อนๆสนใจก็มาศึกษาหาความรู้ได้ตรงนี้นะคะ ถึงร้านกาแฟแล้วค่ะเพื่อนๆ สั่งกันเลย ระหว่างที่รอกันนะคะ กางขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตาม หวังว่าเพื่อนๆคงสนุกสนานนะคะ ในการรับชมในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กางด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ โอกาสหน้าจะมีสิ่งที่ดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ